คือตรงเนี้ยทั้งหมดที่พูดถึงอะทั้งเรื่องของความเครียดการนอนแล้วก็เรื่องของการกินอะคือปรับในช่วงที่มาเจอกับรักหรือว่าจริงๆก็ทำมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอะค่ะ
ปรับช่วงนี้ก็คือมามาเริ่มปรับตั้งแต่ตั้งแต่รักษากับคุณรักนั่นแหละค่ะ
อืม ของเคสคุณยีนจะมีความพิเศษอยู่ตรงนึงเรื่องของไลฟ์สไตล์กระตุ้นสิว
ส่วนใหญ่ของยิงอะความเครียดหนึ่งอาหารการนอนดึกเราก็พยายามปรับนะเมื่อก่อนยีนอะนอนบางทีนะตีหนึ่งตีสองต้องมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่เกินเที่ยงคืนก็จะนอนลองปรับดูว่ามันดีขึ้นไหมส่วนอาหารยีนจะไม่ทานนมวัวเลยนมวัวกับช็อกโกแลตเลี่ยงของมันของทอดแต่ว่าถามว่าเลี่ยงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคงไม่เราเราไม่ทานนมวัวเราก็ไปทานนมแบบอื่นคือต้องมีสติกับการทานนะคะก็ต้องเลือกถ้าเกิดไม่เลือกเลยมันจะมันจะหายช้าไงถามว่าความเครียดเนี่ยจัดการยังไงจัดการกับตัวเองไงเราจัดการกับคนรอบข้างได้ที่ไหนใช่ปะเราจัดการไม่ได้เออต่อให้เรารับแรงปะทะอะไรมาเราก็ต้องจัดการตัวเองให้ได้แหละ
อืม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  คือตรงเนี้ยทั้งหมดที่พูดถึงอะทั้งเรื่องของความเครียดการนอนแล้วก็เรื่องของการกินอะคือปรับในช่วงที่มาเจอกับรักหรือว่าจริงๆก็ทำมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอะค่ะ
ปรับช่วงนี้ก็คือมามาเริ่มปรับตั้งแต่ตั้งแต่รักษากับคุณรักนั่นแหละค่ะ
อืม มีเทคนิคอะไรที่จะแชร์ไหมสำหรับคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไลฟ์สไตล์กระตุ้นสิวได้
ความเครียดอ่ะมันทำให้ทุกอย่างมันดูแย่ลงนะคะจริงๆแล้วไม่ต้องสิวก็ได้โรคอื่นอ่ะความเครียดอ่ะก็ก็กระตุ้นได้ล่าสุดอ่ะก็มีนะคะเรื่องเครียดๆแต่ว่าโอ้ช่างมันเถอะถ้ามันจะมีผลอะไรอ่ะแต่อยากให้มันมีผลต่อจิตใจและสุขภาพ
อืม เราว่าจริงๆมันก็คือการที่แบบถ้าเราคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วอะมันก็จะปล่อยวางได้ง่ายด้วยแหละถ้าเรารู้สึกว่าเราเจอปัญหาใช่เครียดใครๆก็เครียดแล้วก็เครียดแต่ว่าถ้าเราพยายามแก้ปัญหาเต็มที่สุดความสามารถสุดกำลังใจกำลังสมองที่เรามีแล้วแล้วมันไม่ได้จริงๆอะรู้ว่าตัวเองต้องตัดจบตรงไหนถ้าเรารู้ว่าเราต้องตัดจบตรงไหนอะมันคือการปล่อยวางได้เลยแล้วพอเราปล่อยวางได้แล้วเราก็จะแบบไม่คิดเยอะไม่ได้เครียดไม่ได้แบบมีอะไรกระทบแล้วซึ่งเราจะบอกว่าฮอร์โมนอะที่เป็นมาจากความเครียดมันคือฮอร์โมนคอร์ติซอลมันกระตุ้นสิวได้สมมุตินะบางคนไม่ได้เครียดจากการทำงานอะค่ะแต่ว่าเครียดจากการเป็นสิวอะเหมือนมองหน้าตัวเองแล้วแบบเครียดเครียดเครียดอะคอร์ติซอลมันหลั่งสิวก็จะหายช้าด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอันนึงที่รักบอกอะคนมีความสุขง่ายสิวหายไวเสมอนี่เรื่องจริง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่